แบบฝึกหัด 2.9 หน้า 81 นะคะ ให้นักเรียนแสดงวิธีหาคำตอบ ข้อที่ 3 นะคะ นุชใช้น้ำปลาปรุงอาหารไปเศษ2ส่วน25ของน้ำปลาที่มีอยู่ ซึ่งคิดเป็น 54 มิลลิลิตร นุชเหลือน้ำปลากี่มิลลิลิตร มาดูวิธีคิดนะคะ จากโจทย์นะคะเราทราบว่า นุชใช้น้ำปลาปรุงอาหารไปเศษ2ส่วน25ถ้าเราวาดเป็นรูปนะคะ รูปสี่เหลี่ยมรูปนี้ คือน้ำปลาที่มีอยู่ นุชใช้น้ำปลาเศษ2ส่วน25ซึ่งคิดเป็น 54 มิลลิลิตร โจทย์ถามว่านุชเหลือน้ำปลากี่มิลลิลิตร ซึ่งก็คือส่วนนี้นะคะ ที่เราจะต้องหาคำตอบ ขั้นแรกค่ะ เราจะต้องหาก่อนว่า น้ำปลาที่เหลือคิดเป็นเศษส่วนเท่าใด โดยนำ 25 ส่วน 25 ลบเศษ2ส่วน 25 ต่อไปนะคะ เราก็จะมาหาว่า น้ำปลา 1 ส่วนคิดเป็นกี่มิลลิลิตร โดยเราทราบว่า 2 ส่วนคิดเป็น 54 มิลลิลิตร เมื่อเราได้น้ำปลา 1 ส่วนแล้ว เราก็จะนำน้ำปลาส่วนที่เหลือมาคูณนะคะ ก็จะได้เป็นปริมาณน้ำปลาที่เหลือนะคะ วิธีทำค่ะ มีน้ำปลา 25 ส่วน 25 ใช้ไปเศษ2ส่วน 25 ของน้ำปลาที่มีอยู่ คิดเป็น 54 มิลลิลิตร ดังนั้นเหลือน้ำปลา 25 ส่วน 25 ลบ 2 ส่วน 25 ได้เท่ากับ 23 ส่วน 25 ของน้ำปลาที่มีอยู่ แสดงว่า น้ำปลา 2 ส่วน คิดเป็น 54 มิลลิลิตร น้ำปลา 1 ส่วนคิดเป็น 54 ส่วน 2 มิลลิลิตร ต่อไปนะคะเราจะหาน้ำปลาส่วนที่เหลือนะคะ ซึ่งก็คือ 23 ส่วนนะคะ น้ำปลา 23 ส่วนคิดเป็น 23 คูณ 54 ส่วน 2 2 กับ 54 ตัดทอนได้นะคะ 2 1 2 2 คูณ 27 ได้ 54 ก็จะเหลือ 23 คูณ 27 นะคะ 23 คูณ 27 7 3 21 ใส่ 1 ทด 2 7 2 14 บวก 2 เป็น 16 ต่อไปนะคะ 2 คูณ 3 ได้ 6 2 คูณ 2 ได้ 4 นำมาบวกกันนะคะ 1 ดึงลงมานะคะ 6 บวก 6 เป็น 12 ใส่ 2 ทด 1 1 บวก 4 เป็น 5 5 บวก 1 เป็น 6 ได้เป็น 621 ได้เท่ากับ 621 มิลลิลิตร ดังนั้นนะคะเราก็จะสรุปได้ว่า นุชเหลือน้ำปลา 621 มิลลิลิตร คำตอบนะคะ 621 มิลลิลิตร ต่อไปข้อ 4 ค่ะ ป้านวลขายน้ำดื่มไปเศษ7ส่วน10ของน้ำดื่มที่มีอยู่ แล้วยังเหลือน้ำดื่มอีก 105 ขวด ป้านวลขายน้ำดื่มไปแล้วกี่ขวด มาดูวิธีคิดนะคะ จากโจทย์นะคะ ถ้าให้รูปนี้เป็นน้ำดื่มที่มีอยู่นะคะ โดยเราทราบว่าเศษ7ส่วน10ของน้ำดื่มที่มีป้านวลขายไปแล้วนะคะ และยังเหลือน้ำดื่มอีก 105 ขวด ซึ่งถ้าคิดเป็นเศษส่วนนะคะ ก็คือเศษ3ส่วน10 แต่โจทย์ถามว่าป้านวลขายน้ำดื่มไปแล้วกี่ขวด ดังนั้นเราจะต้องหาก่อนนะคะว่าน้ำดื่ม1ส่วนคิดเป็นกี่ขวด โดยนำ105 หารด้วย3นะคะ เมื่อได้น้ำดื่ม1ส่วนแล้วนำมาคูณกับน้ำดื่ม7ส่วน เราก็จะทราบว่าป้านวลขายน้ำดื่มไปแล้วกี่ขวดนะคะ มาดูวิธีทำค่ะ มีน้ำดื่มอยู่ เศษ10ส่วน10ป้านวลขายน้ำดื่มไป เศษ7ส่วน10ของน้ำดื่มที่มีอยู่ ดังนั้นเหลือน้ำดื่ม เศษ10ส่วน10ลบเศษ7ส่วน10เท่ากับเศษ3ส่วน10ของน้ำดื่มที่มีอยู่ ซึ่งเท่ากับ105ขวด แสดงว่า น้ำดื่ม3ส่วน คิดเป็น105ขวด น้ำดื่ม1ส่วน คิดเป็น105ส่วน3นะคะ ต่อไปนะคะเราจะหาน้ำดื่มที่ขายไปแล้วนะคะ ซึ่งมีทั้งหมด7ส่วน น้ำดื่ม7ส่วน คิดเป็น7คูณ105ส่วน3 105กับ3ตัดทอนได้นะคะ3 1 3 3 3 9 10ลบ9เหลือ1เป็น15 3 5 15ก็จะเหลือ7คูณ35ส่วนด้วย1 7คูณ35ได้เท่ากับ245ดังนั้นเราก็จะสรุปได้ว่า ป้านวลขายน้ำดื่มไปแล้ว 245 ขวด คำตอบนะคะ 245 ขวด